สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ วันอาทิตย์ที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาเที่ยวตลาดกรีนมอลล์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ เหมือนเดิมนะคะเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเราพาไป เดินชมตลาดไม่รู้ว่าวันนี้จะ ได้ถ่ายทำอะไรนะคะ เราไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นต้องให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็เขียวชอุ่มชุ่มชื้นมากเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเรายืนอยู่มุมนี้นะคะ มุม มุมที่จะถ่ายรูปตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นเขาจะจัดซุ้มไว้เป็นลานหินตรงนี้ก็ สดชื่นสวยงามนะคะ ตลาดกรีนมอก็จะมีรถ รถรางสองคันนะคะ วิ่งนะคะ รับส่ง ผู้โดยสารนะคะ ก็จะแยกออกมาสองฝั่ง ฝั่งข้างในแล้วก็ฝั่งด้านนอกนะคะ อันนี้เรามาโซนด้านนอกนะคะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวนี้เขาจัดนะคะก็ ทำเป็น ล็อกให้เชือกให้เดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ เดินตรงตรงที่เขาจัดให้เดินนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดยาว แต่ตลาดไม่ค่อยคึกคักนะคะ ข้างนอกอากาศร้อนนะคะ วันนี้ ก็ จะจัด เดี๋ยวเราให้ดู ทิวทัศน์ก่อนนะคะ บริเวณ โน่นนะคะ ก็จะจัดเป็นมุมนะคะ ได้สวยงามนะคะ ก็หน้า ตลาดกรีนมอก็จะอยู่ ตรงข้ามวัดโยธาประสิทธิ์นะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสารสุรินทร์นะคะ หน้าหน้ามอเลยนะคะ นี่ก็ ขนมครกชาววังนะคะ อันนี้สาขาสี่ อันนี้การันตีความอร่อยได้เลยนะคะเพื่อนก็จะอยู่ตรงมุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านของเก่ากันค่ะ วัตถุโบราณ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆเรามาถึงแล้วนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ
กินมะม่วงนะที่ปอกเสร็จแล้วพี่ก็มายี นะดีกว่าเราไปตำอ่ะ
คุณนะคะขออนุญาตหน่อยนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น เหมือนกับของเก่าเลยนะคะ เนี่ย ของโบราณที่เรา ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ
สรันครับอ๋อครับครับครับ ครับเคยเข้าไปหลายรอบอยู่ครับมีขนมอะไรขายเยอะ
เดี๋ยวเรานั่งกับ ก็จะมีชุด
ครับ
ถ้วยกาแฟ
เช่าบูธบูธละอ๋อค่าเช่าวันละสามสิบต่อวัน
นะคะเพื่อนๆ
อ๋อเดี๋ยวมาส่งเอง ครับครับ ครับครับครับถ้ายังไงเดี๋ยวติดต่อไปตามนี้เนาะขอบคุณครับ
สวยมากเลยนะคะ
เอ่อสามพันห้าครับเป็นเหล็กหล่อครับ
นี่นี่นี่เพื่อนๆเนี่ย
หนักมากครับพี่
เขาเขาเรียก
อันนี้ตัว อันนี้ตัวเล็กนะที่ขายตัวใหญ่ขายไปแล้วห้าพันกว่าบาท ใหญ่กว่านี้อีกเกือบเท่าตัว หนักไหม
ห้าพันห้า
นั่นแหละหนักจริงๆครับเหล็กหล่อ
ตัวนี้เป็นไม้
เป็นไม้มีตัวนี้ครับพี่ตัวนี้อันนี้อยู่หกร้อยบาทไม้
เป็นรูปไม้ไหม
ครับไม้ไม้หกร้อยบาท
อืม นี่นะคะเพื่อน
ครับเข้ามาวนๆดูเลยพี่
สวยงามเลยค่ะ
รูปเราได้ปิดนาฬิกาได้วงกลมอะไรเงี้ยครับประดิษฐ์เอาได้ ครับใช่นั่นแหละเรามีนาฬิกาเล็กๆไปใส่ได้ครับ อ๋อระฆังมันหล่นพี่ เหมือนงานที่เบต
อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาโบราณนะคะเพื่อนๆ ก็จะหาเห็นหาได้ยากแล้วนะคะ เนี่ย
อะไรนะพี่ ตัวนี้แหละครับตัวนี้ให้ไปร้อยห้าสิบบาท ขายตังค์อ่ะปกติอันนี้ต้องสองร้อยครับเนี่ยตัวนี้สองร้อยขายร้อย
นี่ก็จะเป็น
นี่ร้อยหนึ่งครับร้อยแปดสิบบาท
สวยนะคะ
วางของก่อนก็ได้นะนะ ครับ ผมผมเคยได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะสามารถแบบเช่นฟักทองอ่ะเอาสไลด์แล้วเราจะทอดเป็นชิ้นๆเลยขายไปแล้วตัวใหญ่ ผมเลยยังอยู่นั่นแหละ คมคนเขาบอกว่าคมอันนี้อบใส่ไม้คม
สวัสดีค่ะ ผักบ้านนะคะเพื่อนๆผักปลอดสารนะคะ สวัสดีค่ะนี่ก็ร้านข้าวสารของน้อง
ข้าวสารค่ะปลูกเองสีเองค่ะ
โอ้ยสีเองนะคะ ก็จะเป็นข้าว หอมมะลินะคะข้าวกล้องนะคะเพื่อน
ข้าวกลมสวยๆเลย
สวยๆนะคะ
นี่ข้าวโรงสีเล็กอะค่ะ
ลงสีเล็ก โลละสามสิบบาทนะคะเพื่อนๆข้าวสวยๆหอมมากเลยนะคะ
สามสิบบาทข้าวสวยๆเลยหอมมาก
อืมหอมกลุ่นเลย
ข้าวปลอดสารไม่ได้ใส่ปุ๋ย
จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ
อยู่หน้าวัดตรงเลยนะคะขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์อาทิตย์ละสองวัน
ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ก็แวะมาตรงนี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระบองเพชร มันฉิบมากเลยนะคะเพื่อน สามสิบห้าบาทสามต้นร้อย สวัสดีค่ะมาจากไหนคะนี่
ในสุรินทร์
อยู่ในสุรินทร์เนาะขยันเนาะทำทำเองหรือว่าลูกทำให้คะนี่
ของหลานชายค่ะ
ของหลานชายใช่ไหม มาต่อยอดให้เขาใช่ไหม ก็
เอาแล้วนะ
นี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สามสิบห้าบาทแล้วก็อันใหญ่เท่าไหร่กันนี่
อันใหญ่ก็ราคาตามป้ายนะคะ
ตามไปอ๋อ
แปดสิบบาท
แปดสิบ
นี่สองร้อยห้าสิบ
สี ก็มีเป็น พลูด่างก็มีนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ มาได้ตรงนี้นะคะ ราคาถูกนะคะเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทสามกระถาง ถางหนึ่งร้อยนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะ ค่ะเราเดินมา จนถึงฝั่งนี้นะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปก่อนไม่เราดูจะไปจบตรงไหน จะได้สัมภาษณ์อะไรนะคะเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าตลาดในนะคะเดี๋ยวเราเดินตลาดนอกก่อน อันนี้ก็จะเป็นร้านเครื่องหนังนะคะ เหมือนว่าวันนี้วันอาทิตย์ คนจะเงียบนะคะเพื่อน ก็ยังมีหยุดอีกหนึ่งวันนะคะพรุ่งนี้นะคะ โซนผ้าไหมนะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟนะคะเพื่อนๆเลี้ยงข้างนอกออกมาถ้าเราไม่ชอบความอึดอัดเราก็ต้องออกมาฝั่งนอกฝั่งนี้นะคะก็จะมีกาแฟแล้วก็ร้านค้า เป็นกาแฟสดนะคะ ขายรถลูกค้าเยอะแยะเลยนะคะ หอมกลุ่นเลย เดี๋ยวเราไปต่อนะคะพี่ นะคะ เดี๋ยวเรารอรถดีกว่าเดี๋ยวเราขึ้นรถไปดีกว่า เดินมาจนสุดฝั่งนี้แล้วนะคะพี่ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะข้างหลัง ก็ส่วนมากก็รถใหญ่ก็จะมาจอดอยู่ฝั่งนี้นะคะ ในช่วงบรรยากาศ ฝั่งนี้รถนะคะ เดี๋ยวเรารอนั่งรถนะคะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอขึ้นรถนะคะ แล้วก็นั่งรอบแล้วก็มาลงตรง นี้นะคะเดี๋ยวเรารอรถนะคะจะขึ้นรถที่ไหน มีที่นั่งหรือเปล่าข้างหน้านะคะ เดี๋ยวไปขึ้นรถนะคะเพื่อน ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ขึ้นรถแล้วครับ เดี๋ยวไป เอฟ ซี เราลงลงตรงนี้ดีกว่านะคะ ขอบคุณมากครับผม น้องๆบอกว่าน้องจะนั่งรถเล่น ไปแล้วนะคะ นะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็พาไป เดินชมตลาดแล้วก็ นั่งรถมานะคะ ก็จะมาลงอยู่ที่หน้าตรงน้องขวัญนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้ก็เราก็ พาเที่ยวตลาดนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ รับความรู้และความบันเทิงจากเราไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้าไปชมคลิปเรานะทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเราด้วยนะคะแล้วเราจะพาไป เดินตลาดกรีนมอลล์กันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ